มอม้าม่อนแจ่ม
ได้
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
โอเคได้ออ่าง
ปอปลาปลาย
ได้
ดีมากอิน
ดอเด็กดีเวิลด์
ดีมาก
สอเสือสนามหลวง
ได้
เกาหน่อยแต่แฮปปี้แลนด์
ได้แฮปปี้แลนด์
กอไก่แก่งกระจาน
ดีมาก
ได้
บอใบไม้บางปู
ดีมาก
ได้
อันนี้ได้ปะวะ งองูงานกาชาติ ได้มันเป็นได้ดิ
ได้งานกาชาติอ้าวฝั่งนี้ครับเริ่มช้าแล้วฮะเร็วฮะเร็วฮะ
ภูภูกระดึง
อ้าวได้ไปฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนอันนี้เขาอุตส่าห์ใช้กำลังลุกขึ้นมา
หาดกะลน
หาดกะลนได้ครับ
พอพานพัทยา
ได้
โอ้ยตั้งใจหยิบอันนั้นอยู่แล้ว
วแหวนวัดพระแก้ว
นี่ไงพวกนึก
เอาอะไรดีวะ
เอาเลย
นอนหนูวะ
น้ำตกผิวน้ำตกผิว
น้ำตกผิวได้วาง
ทอถุงถนนข้าวสาร สงกรานต์
โอ้ยได้อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เร็วฮะยังเหลืออีกเยอะเลย
เอา
ท้องฟ้าจำลองท้องฟ้าจำลอง
ไม่ใช่
ทหารอันนั้นททหารนี่
ทหารท้องฟ้าจำลอง
ท้องฟ้าจำลองได้ได้
ฝาง
ฝางเชียงใหม่ได้ครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เอาเลยครับ สุดเก๋าของเราได้แล้ว
ไอ้ไข่ไอ้ไข่
ไม่ได้
ไม่ได้
ไข่ไม่สถานที่ท่องเที่ยวหมดเวลาฝั่งนี้หยิบคนละหนึ่งครับหยิบคนละหนึ่งหยิบคนละหนึ่ง
เอาไป
หยิบคนละหนึ่งได้คะแนน
เอาไปเร็วเอาไปเร็ว
เออเออหยิบไปหยิบไปคนละหนึ่ง
ไปไหนอะสัมภาษณ์เอาไปเร็ว
โอเคได้มาแล้วถอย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 เอาไปคนละหนึ่ง
อะไร
โอ้โอ้โหตะกี้จิตใจใครไม่รู้หยิบให้น้องเกาหลีของเรา
รอจุฬา
เปลี่ยนทำไมอะ เปลี่ยนทำไมอะ
รอจุฬาไปไหนอะ
รอจุฬาไปไหนอะ ถ้าคุณตอบได้สถานที่ท่องเที่ยวตามอักษรที่คุณถืออยู่ได้อีกหนึ่งคะแนนรวมกันอาจจะได้อีกสี่คะแนนครับ เริ่มจากต้นหอมก่อนเลยสายตาของเขาเนี่ยมันเว้าวอนแบบมองมาที่เราไม่ใช่ไม่ใช่
ริมแม่น้ำ
รอเรือ
ทำไมมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวริมแม่น้ำริมโขง ริมโขง
อ้าวได้ริมคลอง
เฮ้ย นี่ดู
ลอลิง
ทูตท่องเที่ยว
ลอลิง
ลำตะคอง เออลำตะคอง เออลำตะคองได้ได้
เขื่อนลำตะคอง
ลำตะคอง
ลำตะคองคือตรงไหนวะลำตะคอง
ลำตะคอง ได้ลำตะคองได้
มันชื่อลำตะวันแดงไม่ใช่เหรอวะ
ลอลิง
ตะวันตะวันแดงตะวันแดงได้
ตะ ตะวันแดง ต่อเต่าตะวันแดง
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเปล่า
เป็น
เป็น
ก็ดูมีความสุขดีนะเวลาไปอ่ะ
เออตะวันแดง
ได้ และ
ซอยสี่
ซอโซ่ ซอโซ่ซอยซอยสี่
สีลมสีลม
ซอยสี่
ซอย ซอยซอยซอย
ซอย ซอย ซอยคาวบอย
ซอยคาร์บอยได้ไหมได้